ค่ะคุณหนิงแม่มดออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะ พี่ปานะคะที่เปิดร้านอยู่แถวไหนนะคะ
ตลาดปทุมค่ะ
ตลาดปทุมวันนี้พี่ปามารับกาแฟ 12 ลังค่ะ
ค่ะ
นี่ ไปเพื่อหมดเนาะ
ไปเพื่อหมดค่ะ
ใครอยากได้เคล็ดลับดีๆ ขายยังไงขายดีขายปังมายกที 12 ลังแบบนี้ ไปเพื่อหมดทุกครั้ง มาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอขาย
ใช่ค่ะ
ใช่เคล็ดลับบอกเคล็ดลับหน่อย
เคล็ดลับคือปากเปิดตลาดเปิดค่ะ
ปากเปิดตลาดเปิดปากเปิดธุรกิจเปิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อะไรนะลูกค้าติด
ค่ะใช่ค่ะ
ธุรกิจโตลูกค้าติดไหมคะ กาแฟเรา
ติดค่ะติดค่ะ
กาแฟแม่มดกินแล้วสุขภาพดี
ค่ะ สุขภาพดีค่ะ
ค่ะ สุขภาพดีบอกต่อนะคะ
ค่ะนี่กำลังขนของนะคะ ไปเพื่อหมดค่ะ
ยุโรปด้วยนะ
โอ้โหยุโรปด้วยนะคะ โอ้โห ขยันขันแข็งมากเลยค่ะ
ที่ไม่ยกจะให้จะได้
กลางนะคะ มีเจ้าของแล้วนะคะ
ฝากหน่อยนะฮะ
ใครอยากเรียนแบบเรียนได้นะคะ
12 ลังค่ะ 12 ลังค่ะครูพี่ปานะคะ 12 ลังนี้ หมดแล้วใช่ไหมคะพี่ปา
ค่ะ
มีเจ้าของแล้วนะคะส่งไปประเทศ
ของ ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสค่ะ รอนะคะ รอนะคะ โอ้โห เกลี้ยงนะคะ เกลี้ยงเลย 12 ลังค่ะ
รวยเราก็ดีใจเนาะ
ยอดมากๆค่ะ
ได้เลยนะคะ